ปรัชญา สุขภาพดี คุณธรรมดี ความรู้ดี มีความเป็นสากล อัตลักษณ์ ระบบครอบครัวอบอุ่นเหมือนบ้านพื้นฐานความพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา วัฒนธรรมพื้นบ้านสืบสานความเป็นไทย คติธรรม สิกขาวิรุฬหิ สัมมปัตตา การศึกษาคือความเจริญงอกงาม Education is Gold โรงเรียนวัดประดู่หอมเป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก ปัจจุบันมีนักเรียน สามสิบแปด คน ปฐมวัย สิบเอ็ด คน ประถมศึกษา ยี่สิบเจ็ด คน นักเรียนเรียนร่วม แปด คน มีครูปฏิบัติการ สี่ คน อัตราจ้างด้วยนอกงบประมาณการจัดหาของโรงเรียน หนึ่ง คน คณะบุคลากร หนึ่ง นางอาภรณ์ ทรฤทธิ์ ครูคศสาม สอง นางพรศรี โรจนประทีป ครูคศสอง สาม นางสาวภัทรวรรณ บุญพิษ สี่ นางสาวรุจิรา บุลาด ห้า นายสุมนใจซื่อ ครูอัตราจ้าง หก นายจรูญเรืองรอง ช่างปูนสอง เจ็ด นางสาวสุภรัตน์ รอดอยู่ เจ้าหน้าที่ธุรการ ผู้บริหารสถานศึกษา นางอรไท มะลิแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประดู่หอม บริหารสถานศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีความรู้เท่าทันเทคโนโลยี สุขภาพดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกในความเป็นไทย ดำรงชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง มีศักยภาพการเรียนรู้พร้อมสู่อาเซียน และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข กลยุทธ์ที่หนึ่ง พัฒนาประสิทธิภาพการบริหารการจัดการศึกษา กลยุทธ์ที่สอง ระดมทรัพยากรในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา กลยุทธ์ที่สาม พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งระบบ กลยุทธ์ที่สี่ พัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้และการประกันคุณภาพการศึกษา กลยุทธ์ที่ห้า ปลูกฝังคุณธรรมความสำนึกในความเป็นชาติไทย และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กลยุทธ์ที่หก ส่งเสริมการพัฒนาสุขภาพกาย สุขภาพจิต กลยุทธ์ที่เจ็ด ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีความพร้อม ปรับตัวสู่อาเซียน หลักการสำคัญการพัฒนาสถานศึกษา หนึ่ง ผู้บริหารพัฒนาระบบบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน สอง พัฒนาคุณภาพผู้เรียนและส่งเสริมการเรียนรู้โดยใช้ภูมิปัญญาและแหล่งเรียนรู้ในชุมชน สาม กิจกรรมตามตารางเรียนสอดคล้องกับการสอนทางไกลโรงเรียนวังไกลกังวล สี่ จัดกิจกรรมประจำวันเพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนให้เป็นวิถีชีวิต ห้า ใช้ห้องสมุดโรงเรียนเป็นฐานการพัฒนาผู้เรียนทุกด้าน หก ครูเป็นพี่เลี้ยงในการเรียนรู้ เจ็ด ส่งเสริมการมีสุขอนามัยที่ดีโดยเฝ้าระวังความเสี่ยง สารเสพติดและการสะสมพิษตกค้าง แปด สร้างความตระหนักเทิดทูนสถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รักและอนุรักษ์ความเป็นไทย ใส่ใจวิถีความพอเพียง ผลการดำเนินงานรอบ หก เดือนที่ผ่านมา นางอรไท มะลิแก้ว ได้ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามภาระงานในหน้าที่ทั้งสี่ด้านดังนี้ การบริหารงานวิชาการ มีการบริหารหลักสูตรและการพัฒนาหลักสูตร โดยแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และงานวิชาการ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูนำหลักสูตรสถานศึกษา สู่ชั้นเรียนอย่างเป็นระบบ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน และความต้องการของผู้เรียนและชุมชน โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และปรับหลักสูตรตามแนวทางโรงเรียนวังไกลกังวล มีการจัดการแหล่งเรียนรู้ จัดการสภาพแวดล้อมภายในที่เพียงพอที่เอื้อต่อการเรียนรู้ บริการเทคโนโลยี สารสนเทศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีอาคารเรียน อาคารประกอบ และสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอ และอยู่ในสภาพใช้การได้ดี มีการจัดการและใช้แหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษาอย่างคุ้มค่า มีการจัดหาแหล่งเรียนรู้ภายนอกที่เอื้อต่อการเรียนรู้ นำนักเรียนไปทัศนศึกษา แหล่งเรียนรู้ และศูนย์วิทยาศาสตร์เขาขุนพนม มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ วิทยากรภายนอก ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จากศูนย์การเรียนรู้เพื่อเด็กและครอบครัวสหไทยมูลนิธิภาคใต้ การวัดผลและประเมินผล มีการออกแบบการวัดผลและประเมินผล โดยยึดเป้าหมายคุณภาพนักเรียนเป็นหลัก ครูวัดผลและประเมินผลตามสภาพจริง ด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย ครูวัดผลและประเมินผลอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง ครูเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองนักเรียนมีส่วนร่วมในการวัดและประเมินผล ครูจัดทำเอกสารทางการศึกษาอย่างเป็นระบบครบถ้วน ถูกต้อง รายงานผลให้นักเรียน ผู้ปกครองทราบ การพัฒนาผู้เรียนเพื่อมุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ใช้หลักมุ่งพัฒนา สามดี สู่สากล สอดคล้องงานด้านงานวิชาการและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนต่างๆ ดังนี้ ดีที่หนึ่ง สุขภาพดี เป้าหมายผู้เรียนทุกคนสามารถเล่นกีฬาอย่างน้อยสองชนิด ร้องเพลงอย่างน้อยสองเพลง เล่นเครื่องดนตรีได้สองชนิด และห่างไกลจากสารเสพติดทุกชนิด พัฒนาผู้เรียนโดยใช้โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โครงการอาหารกลางวัน โครงการอาหารเสริมนม โครงการเฝ้าระวังป้องกันสารเสพติด กิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เฝ้าระวังสารพิษ สารเสพติดตกค้างในร่างกาย กิจกรรมสมุนไพรของดีมีค่า กิจกรรมครูแด ในห้องเรียนบูรณาการ สอนร่วมกับสาระสังคม กิจกรรมชมรมงานด้านดนตรี นาฏศิลป์ กีฬาและนันทนาการ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน บูรณาการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที และ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที กิจกรรมนันทนาการ กีฬาพื้นบ้าน หมากรุก กีฬาเปตอง กายบริหารยามเช้า เล่นฮูลาฮูป จัดให้มีชมรมดนตรี นักเรียนสามารถเล่นดนตรีผสมผสาน เป็นวงร่วมทั้งดนตรีไทยและสากล ตามความพอเพียงที่มีเครื่องดนตรี กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเฝ้าระวังการใช้สารเสพติดในวัยเรียน ตามโครงการครูแด ร้อยตำรวจเอกเอกพงษ์คงนวลวิทยากรภายนอก ดีที่สอง คุณธรรมดี เป้าหมายพัฒนาผู้เรียนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ใช้กิจกรรมหลักจากโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนคุณธรรม โครงการโรงเรียนสุจริต กิจกรรมประจำวัน กิจกรรมหน้าเสาธง ไปวัดฟังธรรม ตักบาตรวันจันทร์ เรียนพุทธศาสนาวันอังคาร วันศุกร์ ประชุมสุดสัปดาห์วันสำคัญ ค่ายคุณธรรม กิจกรรมสำนึกความเป็นไทยเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ กิจกรรมรักษาสิ่งแวดล้อม กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ โดยนำหลักธรรมพระพุทธศาสนามาใช้ โดยประยุกต์ใช้ทั้งในการบริหารและการพัฒนาผู้เรียน โดยรวมของโรงเรียน เน้นการพัฒนาตามหลักไตรสิกขา อย่างบูรณาการ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการพัฒนา การกิน อยู่ ดู ฟัง เป็น พิจารณาอาหารก่อนรับประทาน โครงการเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา พัฒนากิจกรรมให้นักเรียนฝึกปฏิบัติที่โรงเรียน และนำไปทำต่อที่บ้านตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงชั้นป หก กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ด้วยกระบวนการเรียนรู้ด้วยโครงการต่างๆ เช่น โครงงานไข่เค็มในชั้นอนุบาล โครงงานน้ำยาล้างจาน โครงงานเพาะถั่วงอก โครงงานผักสวนครัว กิจกรรมขบวนการเด็กดีหัวใจมีสุข กิจกรรมการออม โครงการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและกิจกรรมระบบครอบครัว เยี่ยมบ้านและนักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และจิตอาสาการจัดกิจกรรม งานด้านประชาธิปไตยและวินัยนักเรียน ดีที่สาม ความรู้ดี เป้าหมายผู้เรียนทุกคนอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นตามระดับชั้น โรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถทางการเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา มุ่งให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น โดยกำหนดโครงการยกระดับคุณภาพทั้งแปดสาระ การดำเนินงานตามนโยบายสพฐ.การอ่านออกเขียนคล่อง กำหนดให้มีการอ่านคำพื้นฐานทุกชั้น ท่องอาขยาน บันทึกการอ่าน กิจกรรม อ่าน คัด เขียน ท่อง ทุกวัน อ่านกลางวัน อ่านตอนบ่าย อ่านที่บ้าน อ่านทั่วไป อ่านข่าว ภาษาไทยวันละคำ อ่านภาษาอังกฤษ ท่องศัพท์ กิจกรรม One Day One Word ฝึกคิดตอบเรื่องที่อ่าน โจทย์ปัญหา กระบวนการเชิงวิทย์ การเขียนให้มีการเขียนเป็นคำ เขียนเป็นประโยค เขียนเรื่องราว เขียนตามคำบอก คัดลายมือทั่วไป คัดที่อ่าน เขียนสรุป เขียนเรียงความ ใช้ห้องสมุดเป็นพื้นฐานการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน หนังสือเล่มเล็ก นักเรียนมีหนังสือที่เกิดจากการคิดและการทำเองคนละสองเล่มต่อภาคเรียน การคิดฝึกการบวก การลบ คิดเลขเร็ว ท่องสูตรคูณ การเรียนรู้โดยโครงงาน นักเรียนมีโครงงานอย่างน้อยสองโครงงานต่อหนึ่งภาคเรียน สอนเสริม สอนพิเศษหลังเลิกเรียน และเข้าร่วมโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์กับเครือข่ายท่าขึ้น สอง งานบริหารงานบุคคล มีการจัดวางแผนอัตรากำลัง มีการจัดทำข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นระบบ วิเคราะห์ความต้องการอัตรากำลัง และจัดทำแผนอัตรากำลัง โดยใช้ความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เนื่องจากเป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก ตามระเบียบมีอัตรากำลังครูได้เพียงสามคน ซึ่งไม่ครบชั้น เพื่อให้เกิดความคล่องตัว และเพื่อจะให้ส่งผลต่อการพัฒนาผู้เรียน ทางโรงเรียนจึงได้จัดหารายได้และเสียสละงบประมาณจ้างครูเพิ่ม และได้ทำการพัฒนาบุคลากรทุกคนอย่างต่อเนื่อง โดยมีการประชุมทุกเดือนและทุกครั้งที่มีความต้องการพัฒนางาน ให้ทุกคนได้คิดและมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ส่งครูเข้าอบรม ทุกคนทุกงานที่เกี่ยวข้อง มีการนำผลการอบรมรายงานผู้บริหาร และแลกเปลี่ยนต่อเพื่อนในที่ประชุม และนำไปปฏิบัติรายงานผลการปฏิบัติ ทุกคนต้องได้รับการพัฒนาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อคนต่อปี ได้จัดทำคู่มือปฏิบัติงานครู มีการประชุมจัดทำมาตรฐานภาระงาน และกำหนดภาระงานไว้อย่างชัดเจน มีการมอบหมายงานตามมาตรฐานภาระงาน และจัดบุคลากรเหมาะสมกับภาระงาน มอบหมายและแจ้งบทบาทหน้าที่ของแต่ละบุคคลในที่ประชุม และออกคำสั่งสถานศึกษา ซึ่งผู้ปฏิบัติงานมีความพึงพอใจในมาตรฐาน และภาระงานที่ได้รับมอบหมาย และมีการประเมินผลปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน มีการควบคุม กำกับ ตรวจสอบ และปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน มีการนิเทศ แนะนำ ให้ความช่วยเหลือในการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ มีการประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงานที่กำหนด และนำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง มีการจัดการสวัสดิการแก่บุคลากรและสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทุกด้าน ทั้งการปฏิบัติงานในหน้าที่ การเงิน ความเป็นอยู่ และการพัฒนาตนเอง การยกย่องชมเชยอย่างมีประสิทธิภาพ สาม การบริหารด้านงานบริหารแผนงานและงบประมาณ มีการจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษา มีความสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสี่ และความต้องการของชุมชนโดยมีส่วนร่วม สมบูรณ์ ครบถ้วน ภายใต้ความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา มีการเผยแพร่แผนพัฒนาสถานศึกษา ให้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และมีการนำแผนพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อส่งผลต่องานบริหารงบประมาณ มีการใช้เงินตามแผน มีการควบคุม กำกับ ติดตาม มีการรายงานการประเมินผล โปร่งใส ทันตามเวลากำหนด และสามารถตรวจสอบได้ สี่ การบริหารงานทั่วไป จากแผนปฏิบัติงานราชการประจำปี การดำเนินงานตามพรบการศึกษาภาคบังคับ มีการรับนักเรียนเข้าเรียนและดำเนินงานตามแนวทางเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพ อย่างเป็นระบบ ชัดเจน งานอาคารสถานที่ แผนงานบริหารงานอาคารสถานที่ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการงานอาคารสถานที่ มีการดำเนินการปรับปรุงอาคารสถานที่ อาคารสถานที่มีความสะอาดเรียบร้อยสวยงาม มีมาตรการบังคับดูแลรักษาความปลอดภัย มีคำสั่งแต่งตั้งเวรยาม และมีสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกในการอยู่เวร มีการประสานงานกับตำรวจชุมชนในการรักษาความปลอดภัย งานประกันคุณภาพ โรงเรียนดำเนินการครบทุกขั้นตอนของงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา จัดให้มีการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ภาคเรียนละสองครั้ง บางครั้งก็จะมีการประชุมร่วมกับผู้ปกครอง โรงเรียนได้นำมติข้อเสนอแนะของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานไปดำเนินการ มีการระดมทรัพยากรจากชุมชน ทั้งด้านงบประมาณและแรงงาน โดยใช้การพัฒนางานร่วมกัน เพื่อการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพิ่มเติม เช่น การจัดเลี้ยงน้ำชาหารายได้ บริษัทเทสโก้โลตัสมอบอาหารกลางวัน และของขวัญวันเด็ก รับมอบอุปกรณ์กีฬาจากบริษัทปุ๋ยไข่มุก รับมอบผ้าห่มจากดร.กัตติกาศรีมหาวโล และดร.กิติกร คัมภีร์ปีชา การช่วยเหลือชุมชน จากการดำเนินงานโครงการเศรษฐกิจพอเพียง จากการเรียนรู้ร่วมกันทั้งโรงเรียนและสานต่อที่บ้าน ปัจจุบันเปิดตลาดนัดที่โรงเรียนเพื่อสนับสนุนสินค้าจากชุมชน ช่วยให้ผู้ปกครองและชุมชนมีรายได้เพิ่ม ผลงาน ผลการสอบโอเน็ตสูงกว่าระดับชาติ โรงเรียนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนรับรางวัลเหรียญทองระดับเขตพื้นที่ การแข่งขันเล่านิทานนักเรียนพิเศษ
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเองกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร